สวัสดีครับ ผมชื่อตั้มนะครับ วันนี้จะมาแนะนำธุรกิจเกี่ยวกับค่ายสัญญาณโทรศัพท์มือถือน้องใหม่ของประเทศไทย ชื่อว่าค่ายฟิว กำลังรับสมัคร dealer ทั่วประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูแผนรายได้ ที่เราจะได้ตอบแทนจาก การเข้ามาเป็น dealer ของโครงการซิมปันสุขนะครับ ไปดูกันได้เลยครับ
วันนี้ถ้าเราสมัครเราเข้าร่วมโครงการ เช่น วันนี้เรามีมือถือ เรามีสองซิมเราใส่ซิม เอ เอส หรือ True แล้วแล้วแต่นะครับ และอีกซิมหนึ่งเราใส่ฟิลจะเกิดอะไรขึ้นครับนะครับ เพื่อนๆครับ ปัจจุบันนี้เราใช้สามสีนี้อยู่แล้วนะครับ เขียวเหลืองเออเขียวฟ้าแดงนะครับ เราใช้อะไรได้บ้างครับ เราใช้โทรศัพท์มือถือใช้อินเทอร์เน็ตใช้ เอส เอ็ม เอส ได้นะครับ แต่วันนี้เราใช้ซิม dealer ของเราหนึ่งซิมครับ ชื่อว่าฟิลยักษ์น้อยของเรานะครับ เราได้อะไรครับ เราใช้โทรศัพท์ได้ปกตินะ เราใช้อินเทอร์เน็ตได้ดีกว่าเดิมนะ เราใช้ส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมคือสร้างรายได้ให้กับเรานะครับนะทุก dealer สามารถสร้างรายได้เป็นหลักล้านได้กับเรานะครับนะเป็นช็อปฟิลออนไลน์ เป็นร้านค้าออนไลน์ด้วยนะครับ เปรียบเสมือน Shopee Lazada เลยทีเดียวนะแพลตฟอร์มต่างๆจะ run ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆครับ นะครับหน้าร้านเราเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ในมือถือของเราและอยู่ในมือถือของทุกคน สามารถจำหน่ายซิมได้ลงทะเบียนได้ สมัครแพ็กเกจได้ เติมเงินได้ ย้ายค่ายได้ ร้านค้าออนไลน์ได้นะ คิดถึงเป็นตู้เติมเงินนะเพื่อนๆแต่ทำได้สารพัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบิลอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ยังมีตัวสินค้าที่มาอยู่ based on อยู่บนแพลตฟอร์มของเรานะเพื่อนๆนะครับ นี่คือหน้าต่างของเรานะครับ โอเคนึกว่าเราเห็นตรงนี้แล้วเราตัดสินใจแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าแพ็กเกจในการเข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับมีอะไรบ้าง และสิทธิประโยชน์ในการใช้ซิมปันสุขเนี่ยของ dealer เนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะครับแพ็กเกจของเราง่ายๆครับ เรามีแค่สองแพ็กเกจเองนะครับ แพ็กเกจ พันห้าร้อย บาท แพ็กเกจ ห้าพัน บาท มาดูนะครับว่าแต่ละแพ็กเกจได้อะไรนะครับ เราสมัครเข้ามาในโครงการซิมปันสุขในแพ็กเกจแรกนะครับ คือเปิด dealer แพ็กเกจ พันห้าร้อย บาท ได้อะไรบ้างครับ ได้ซิมหนึ่งซิมเบอร์หนึ่งเบอร์นะครับ และได้สิทธิ์ในการเป็น dealer จ่าย พันห้าร้อย บาทครับเพื่อนๆนะครับ เรามีสิทธิ์ศักดิ์และสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนร้านค้าออนไลน์ของฟิลทันที เราสามารถที่จะขยายสาขาได้ทั่วประเทศอีก เก้าแสน กว่าสาขานะครับ dealer สามารถลงทะเบียนซิมนะจำหน่ายซิมและอื่นๆนะครับจำหน่ายสินค้าของพันธมิตรในโครงการที่มีในแพลตฟอร์มแล้วนะครับจำหน่ายสินค้าใน Marketplace นะครับใน Marketplace ของฟิลเทเลคอมที่มีอยู่แล้วนะครับ ฟรีนะครับเว็บไซต์ขยายงานแน่นอนครับ วันนี้เราไม่ต้องไปจ้างใครทำเว็บไซต์ sale page ต่อไปนะครับ เมื่อเราสมัครเสร็จ sale page นั้นเสร็จเรียบร้อย เราสามารถขยายงานได้โดยเว็บไซต์ของเราเลยนะครับ เพื่อนๆเป็นของตัวเราเองเลยนะครับนะฮะและยังได้ฟรีอินเทอร์เน็ตสี่เมก unlimit นะครับสามสิบ วันครับนะจากจ่ายค่าเก็บพันห้านะครับและโบนัสกลับคืนมาเรา หนึ่งพัน บาท เราจ่ายไปพันห้าใช่ไหมครับเพื่อนๆเราได้โบนัสกลับมาค่าโทรค่าเน็ตอีก หนึ่งพัน บาท แสดงว่าเราจ่ายค่าเปิด dealer เท่าไหร่ครับห้าร้อย บาทเองอู้ทำไมถูกจริง ๆ เลยนะครับอ่านะครับและค่าโทรศัพท์ทุกเครือข่ายคือนาทีละเจ็ดสิบห้าตังค์นะครับค่าอินเทอร์เน็ต full speed นะครับ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับต่อเมกะบิตนะครับเพื่อนๆตามมาตรฐานของกสทชนะครับอันนี้คือแพ็กเกจ หนึ่งพันห้าร้อย สุดยอดไหมครับเพื่อนๆสุดยอดนะครับอ่ะมาดูแพ็กเกจ ห้าพัน ครับแพ็กเกจ ห้าพัน ได้อะไรเหมือนเดิมนะครับน่าได้เพิ่มเพิ่มเติมคือเบอร์สวยและเบอร์มงคลนะครับก็ไปดูกันนะครับคนชอบเบอร์สวยเบอร์มงคล ได้อินเทอร์เน็ต สิบ เมก สามสิบ วันเพื่อนๆและได้โบนัสคืนมา สองพัน บาทเพื่อนๆนะครับค่าโทรค่าเน็ตเหมือนเดิมนะครับนี่คือแพ็กเกจที่สองนะครับเพื่อนๆอ่ะต่อมานะครับหลังจากเราเป็น dealer แล้วหรือว่าหลังจากที่เราเป็น user ในการใช้เบอร์ของฟิลเทเลคอมแล้วนะครับหลังจากนั้นเบอร์เติมเงินเนาะก็จะเป็นเบอร์เติมที่ทุกเดือนต้องเติมทุกๆสามสิบวันนะครับไม่ใช่เดือนนะทุกๆสามสิบวันนะเพื่อรักษาซิมนะครับมีอัตราการเติมตั้งแต่ห้าสิบบาทนะสองร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าตามชื่อแพ็กเกจเลยนะครับ basic ห้าสิบบาทนะครับ Star สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ Super Star สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับอ่า Elite เก้าเก้าเก้านี่คือชื่อแพ็กเกจนะครับใช้ได้บ้างอินเทอร์เน็ตดูตามนี้เลยนะครับโทรได้กี่นาทีตามนี้เลยนะครับใช้เวลาสามสิบวันเช่นเดียวกันนะครับทุกสามสิบวันเราก็จะต้องเติมแพ็กเกจเช่นนี้นะครับเลือกเติมได้เลยครับเพื่อนๆนะเอาที่ท่านสะดวกอยากใช้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับมาดูตรงนี้เลยนะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะครับมาดูตั้งใจดูนะครับว่าผลตอบแทนของโครงการซิมปันสุขของฟิลเทเลคอมคืออะไรนะครับ อันที่หนึ่งเมื่อเราเป็น dealer เสร็จแล้วนะครับแน่นอนครับชื่อของเราเรียกว่า Basic Dealer นะสมัครเข้ามา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับได้ซิมเป็นหนึ่งซิมได้ไปที่ตามที่บอกแล้วนะครับเราจะได้ผลประโยชน์อะไรบ้างนะครับหนึ่งค่าขยายก็คือค่าแนะนำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแพ็กเกจนะครับค่าขยาย dealer ใหม่นะครับอันที่สองครับบริษัทนี้ครับให้ค่า airtime ครับผม ในโครงข่ายของเราถ้ามีคนเติมเงินนะครับเขาจะให้เราสามชั้นเพื่อนๆชั้นละห้าสิบสตางค์ซึ่งบริษัทอื่นไม่มีนะครับเรามีแต่เสียนะครับอันนี้เขากลับคืนมาเราด้วยนะครับเราขยายเสร็จแล้วเรายังได้ค่า airtime คืออากาศนะครับนะอากาศนะครับอันที่สามคือได้ one time reward นะทุกๆสองทุกๆยี่สิบสาขาที่เราขยายนะจะได้ one time reward นะครับเพื่อนๆหลังจากเราครบยี่สิบสาขาแล้วจะถูกอัปเกรดมาเป็น Star Dealer เพื่อนๆนะ Star Dealer ก็ ครบยี่สิบสา